สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาแนะนำพาไปเยี่ยมชมสปาของโรงแรม Conrad Istanbul เมืองอิสตันบูล ประเทศตุรกีกันนะคะ สปาของโรงแรมก็จะมีห้อง Steam Room ก็คือห้องอบไอน้ำซาวน่าก็คือห้องอบซาวน่าความร้อนนะคะ มีสระว่ายน้ำ indoor แล้วก็ outdoor แต่ว่า outdoor จะปิดเวลาสองทุ่มนะคะ แล้วก็จะมีห้องสปา hammock แล้วก็ Turkish Spa ซึ่งสปาสองอย่างนี้จะต้องจองล่วงหน้า แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการใช้บริการนะคะ แล้วก็จะมีห้อง locker room แล้วก็ห้อง shower ห้องอาบน้ำสำหรับลูกค้านะคะ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ cold shower หลังจากทำซาวน่าหรือทำ steam room นะคะ ส่วนห้องนี้ก็คือห้องอบซาวน่านะคะ ก็คือห้องอบความร้อนแห้งนะคะ แล้วก็มีขนาดใหญ่พอสมควร แล้วก็อีกฝั่งก็จะเป็นห้อง steam room หรือห้องอบไอน้ำนะคะ ก็มีขนาดกว้างพอสมควร และที่สำคัญนะคะ แยกส่วนกับผู้ชายอย่างชัดเจนค่ะ ส่วนห้องนี้เป็นห้อง relaxing after ทำสปานะคะ หรือห้องพักผ่อนผ่อนคลายนั่นเองนะคะ หลังจากทำสปามาร้อนๆ relax อย่างสบายใจค่ะ และเดี๋ยวพาออกไปเดินดูสระว่ายน้ำด้านนอกนะคะ ซึ่งตอนกลางวันก็ออกมาชมแล้วทีนึง แต่ว่าพอดีเราติดออกไปเดินเที่ยวกัน ก็เลยกะว่าตอนเย็นจะกลับมาว่ายน้ำแต่พอดีมาตอนเขาปิดแล้วตอนสองทุ่มก็อดว่ายน้ำด้านนอกไปนะคะ แต่ว่าสระว่ายน้ำ indoor หรือด้านในก็ยังเปิดอยู่ ก็ยังได้ว่ายน้ำอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ว่ายน้ำด้านนอกจ้า ก็เอาแค่ภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากแล้วกันนะคะ